กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม สำหรับมวลสารนะฮะ ในการประกอบ power amp นะครับผมที่ผมเคยได้ลงเอาไว้นะฮะ ตอนนี้มาถึงแล้วครับผมตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เราจะมาชมกันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผม ชิ้นแรกนะครับ เราจะแกะชมกันดูครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะได้สั่งหรือยังครับผมนะ หรือ FC ในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผม นะได้สั่งมวลสารมาหรือยังครับเราก็จะทำการประกอบ นะ เสียงนะความดัง นะไปด้วยกันครับผม โดยมีซาว หนังกลางแปลงนะครับผม นะ ชิ้นแรกนะครับผม เป็นตัว balance ทรานซิสเตอร์นะครับแผ่นขนานทรานซิสเตอร์นะครับผม แพ็คมาดีครับผม เป็นแผ่น ขนานทรานซิสเตอร์นะครับผม แพ็คมาดีมากครับผม นะครับผม ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ ความยาว 14 คู่นะครับผม 1 14 คู่ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ไม่ค่อยโอ้เท่าไหร่ครับผมดูแบบซีดๆครับผม แต่ก็ นะสมราคานะครับ ราคา สุดประหยัดนะ ที่ไม่ค่อย จี๊ดจ๊าดนะครับ เป็นแผ่นขนาดนะครับ3 นิ้วครับผม ทรานซิสเตอร์นะฮะ ทรานซิสเตอร์แผ่นขนานทรานซิสเตอร์โตชิบะ 19435240นะครับผมกล่องต่อไปครับผม แล้วก็มาทดสอบกันครับผมว่า แกะดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ FC นะครับผม นะอาจจะ นั่งรอนะฮะที่ผมได้กล่าวไว้ว่า ได้สั่งให้ซิงค์นะ14 นิ้ว มานะฮะ แล้วก็มาชมมาพร้อมกันครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมนะ ถึงเราไม่ใช่เป็นช่อง DIY นะครับผมแต่เราก็สามารถที่จะ แนะนำได้ครับผม สายทานซาวคือการใช้เสียงครับผมก็เป็นช่องที่ ใช้เสียงครับผมนี่คือซิงครับผมโอ้โหหนักครับ เราใช้เสียง ที่เราประกอบเองครับผมนะ เป็น heatsink 14 คู่นะ ช่วงนี้ก็เป็นการลดครับการแนะนำนะใน Shopee และ Lazada นะครับผมวันที่ 7 เดือน 7 นะ ก็ฝากสมาชิกนะทุกช่องของสายทานซาวด์ channel เข้าไปส่องดูครับผม ตามลิงก์ที่ผมได้ ลงเอาไว้ในท้ายคลิปนะครับผม เป็น heatsink 14 คู่ครับผม อาจจะเป็น heatsink ขนาดเล็กนะครับ ถ้าประกอบท่อแล้วก็ ประมาณนี้ เนี่ย นะประมาณนี้ครับผม นะ คราวนี้เราก็ นะ เอาบิดมาวางครับผม นะ สำคัญมันลงกล่อง 3 นิ้วไม่ได้ครับ เป็น heatsink 3 นิ้วนะครับผม หน้าเรียบนะฮะ เป็น heatsink หน้าเรียบ3 นิ้วนะยาว14 นิ้วนะ14 คู่นะเราก็จะ โอ้โหมัน ก็จะ เล็กไปนิดนึงครับผมนะ แต่ก็พอได้นะสำหรับ ในงบ ราคาถูกของเราครับผม เราเน้นนะ ถูกตังดังดีนะครับสำหรับ ในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผม ถูกตังดังดีนะครับผม เนี่ยก็เป็น ขนาดทรานซิสเตอร์นะครับผมนะ อาจจะดูซีดๆนะ แล้วก็เราเล็งตะกั่วนะมันอาจจะดูซีดๆนะผมก็ดูแล้วมัน ซีดๆนะครับ อาจจะบางนะเพราะ อาจจะ บางตามราคาครับผม สำหรับท่านผู้ชมก็ได้จับจ่ายกันหรือยังครับผม นำมาให้ชมครับสำหรับ ครั้งนี้ครับผม มวลสารประกอบ Power Amp นะครับขนาด 14 คู่ครับผม ลงได บริดเทอร์โบ 4,500 ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม